ลงเลยเหรอ
ลงแรงไปอีกนิดนึง มันแค้นนะ
<laughs> หูยงั้นเบอร์ดี้แล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะ วันนี้นะคะ กับ DADA พาโอเวอร์ รู้ไหมว่าที่นี่ที่ไหนบอกเลยว่าเพื่อนๆจะนึกไม่ถึงที่นี่ก็คือเดอะพาตรีแหมชื่อดีปะ สนามพาสาม <laughs> เขาชื่อเดอะพาตรีจริงๆ อยู่ในเรนวูดนะคะ ก็จะเป็นสนามส่วนย่อยที่เป็นพาสามทั้งหมด เก้า หลุมที่ Robinswood นะคะ ตรงเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยค่ะ นี่หมดเลยคือหมู่บ้านชื่อโซนเซเรโนนะคะ เราก็จะมีสังคมที่ดี ในบ้านที่ราคาแปดหลัก เราก็จะมีบ้านที่สวยงาม แต่ว่ามีสังคมที่ดีนะคะ สนามเนี้ยค่ะ เป็นพาสามทั้งหมด แต่ว่าบอกเลยว่าดาดามาตีแล้วนะ วันนี้จะพาเพื่อนมาดูว่าความหายนะของการตีพาสามนี่คืออะไร รอบเนี้ยเป็นน้ำหมดเลย คราวที่แล้วมาตีกับเพื่อนรักคือดน ดนเสียไปสิบลูก
<laughs> สนามกินลูกกอล์ฟนี่เอง
สนามเป็นดูดลูกกอล์ฟมากนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่าที่เนี่ยเคยจัดเป็น night golf แล้วเพื่อนดาก็มาจัดให้มันก็จะเป็นนีออนกอล์ฟ
อ่ะแล้วมันมีทั้งหมดกี่หลุมอะไรยังไงระยะเป็นยังไงบ้างอะ
เก้าหลุม ระยะเนี่ย เอาจริงๆเลยเนี่ยจำไม่ได้ แต่ว่ามันจะไกลสุดมันร้อยยี่สิบป่ะถามแคดดี้ประมาณ แคดดี้ก็บอกกูก็ใหม่เหมือนกัน
<laughs> ตายละ
เมื่อกี้บอกกูก็ใหม่เหมือนกันเลิกเลิกใส่ได้จบไม่รู้เรื่อง
ถึงก็เปิดการ์ดกันแล้ว เปิดการ์ดดูกันแล้วตรงนี้
คือจริงๆอ่ะสนามเนี้ยโรเอ่อที่โรบินเอ่อต้องบอกเรนวูดพาร์คเนี่ยเป็นส่วนของเขาบอกว่าจะเป็น Dream Destination ของลำลูกกานะคะ อยู่ที่คลอง สิบเอ็ด นะ มีหมู่บ้าน อนาคตจะมี Community Mall ชื่อ Park Eleven มีสนามกอล์ฟ สิบแปด หลุมชื่อ Robinswood ที่ทุกคนแบบว่าหุยต้องเป็น member แต่ก็ในส่วนของ The Par Three เนี่ย เป็น member ที่ราคาน่ารักมาก แค่ ห้า หลักเท่านั้นใน หนึ่ง ปีนะคะ อย่างเป็น member ก็จะเสีย เจ็ดร้อย บาท ค่าตีกับค่าแคดดี้รวมกัน เจ็ดร้อย guest นี่ หนึ่งพัน นะ ก็มาตีได้จริงๆ ชั่วโมงเดียวก็เสร็จแล้วอะระยะไกลสุดเนี่ย จากที่เคยทดสอบสนามกับโปรมาประมาณร้อย ร้อยสามสิบเอ๊ะ ในในหมุดผู้ชายนะ ร้อยสามสิบเนี่ย ถึงจะเป็นพาสาม
เอาจริงมาตีก็คือถือเลขเจ็ดมา
จริงๆ เอ้ยจริงจริงจริงๆ เอามาทั้งถุงทำไมก็ไม่รู้ ร้อยเท่าไหร่นะคะ
<laughs>
ร้อยสี่สิบห้าในไกลสุด
ก็เลขเจ็ดนั่นแหละ
ไม่ถึง <laughs> ฉันเป็นผู้หญิงบอบบางนะเพื่อนๆดูสิ อุ้ยลืมอวดนี่รองเท้าใหม่
รำคาญตรงนั้น
เดี๋ยวนะมันน่ารักมากนี่ Converse นะคะ เฮ้ยดีจริงๆเขาเรียก
งงว่า Converse ทำรองเท้ากอล์ฟด้วยเหรอ
made for golf นี่ดูค่ะนี่น่ารักน่ารักแล้วข้างในนิ่มมาก
อ๋อ
ถึงกับลืม FootJoy และไนกี้สุดที่รักกันไปเลยนะเนี่ยเพื่อนๆมีโอกาสไปญี่ปุ่นนะ ไป outlet นะ มันจะรองเท้าจะขายที่ outlet ราคาน่ารัก อยากลุงนี้ซื้อมาสักสิบคู่ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมกันว่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะไปเนี่ย จริงๆพาสามนะถ้าเกิดบางคนที่ตีอย่างแบบ อย่างพี่ทิวตีนะ พี่ทิวตีก็จะไม่ต้องเอาอะไรมาเลย
อืม
เอามาแค่เอามา sand กับเอา lob มา
<laughs>
ของ
แล้วก็ไม้พัด
เออ แล้วก็ไม้พัตเตอร์ของดาดาเนี่ย พอมันเกินร้อยขึ้นไปเนี่ย ก็ต้องดูอาจจะเหล็กหกบ้าง เหล็กห้าบ้างแล้วแต่นะคะ แต่ถ้าร้อยสี่สิบห้าเนี่ย ก็ตอบยากเหมือนกันนะ ต้องไปดูหน้างานทีว่าใช้อะไร
อืม
แต่หลักๆ เนี่ย การที่เรามีพาสามของตัวเองนะ เราจะเก่ง chip putt มาก นอกจากเราจะเป็นเจ้าหญิงการพัตเตอร์ แล้วตอนเนี้ยเจ้าหญิงการชิปก็ต้องเจอฉันแล้วล่ะ ฉันเก่งพวงกุญแจน่ารักอะ
ตัวอะไรอะกระต่ายเหรอ
ใช่ มันเป็นกระต่าย แล้วมีที่ครอบถุงไอ้ที่หนีบถุงมือ
อ๋อ
แล้วก็ถุงมือนี้นะคะ นี่
ไม่ต้องเข้ามาใกล้ขนาดนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เห็น มีลายหมี
ไหนวะ
เห็นปะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ถุงมือลายหมีน้อย
อุ
ของคาราเว
้ย
เราเป็นนักกอล์ฟสายแฟร์
แกเจ็ตสุด
ตีไม่เก่ง เน้นสวยไปก่อน จริงๆแดดนี้นะ อันตรายมากนะ จะบอกว่าตัวด่างแล้วเนี่ย
ๆ
เพราะว่าเราอ่ะ ชอบตีกอล์ฟกลางแดดไง เอาล่ะหลุมที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าสี green อยู่ไหน อยู่นี่ ร้อยสี่สิบห้าหลุมนี้แหละ สี blue อยู่ไหนวะ
นี่ไงน้ำเงินนั่นไง
อ๋อ สี blue ร้อยสามสิบ แล้วก็สี red สีแดง เจ็ดสิบห้า ความแรงสิเออดูแล้วเนี่ย การที่เรามีน้ำเยอะลูกเราต้องประมาณนี้แหละ
<laughs> ลอกๆหน่อย
เราต้องเลือกเลือก
ลอกๆหน่อย
เลือกอันที่แบบว่าโอเคเราต้องถึงมันจะเป็นพาสามนะ เราก็ต้องมีเหล็กนะต้องมี warm มี warm นะคะ มี warm มี warm
อีวอลเป็นพิธี
warm เป็นวิธียืมขอยืมทีหน่อยได้ไหมคะอ๋อนี่ไงนี่ไง
ดูก็รู้ว่าวอลเป็นพิธี
ได้ไหมบอกมีทีด้วยเฮ้ยทีน่ารักทีของของพี่วันนี้ไม่ใช่อะ ของหนู เฮ้ยหน้าตาเหมือนกันเลยอะคือเนี่ย ความยากของหลุมแรกเสมอเนี่ยไม่มีน้ำ
อืมข้างๆ
แล้วเนี่ยถ้าเกิดตกน้ำก็ไม่ต้องถีบอะเนาะโอเคเราเล็งไปทางนั้นเลยดีกว่าเพื่อความมั่นใจ นี่ไม่ได้ซ้อมเลยอะช่วยด้วยโดนแน่นอนแต่โดนไปไหนอีกทีหนึ่งนะคะตีไปทางขวาเพื่อการ play safe เข้าป่าไปแล้ว
ลงเลยเหรอ
ลงแรงไปอีกนิดนึง
เกิดอะไรขึ้นครับ
นะ
อุ้ย
มันแค้นนะ นี่อีแล้วแบบเนี่ย
หุยไม่งั้นเบอร์ดี้แล้วอ่ะ
เนี่ยเหยียบเบอร์ดี้เนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะ ชีวิตคุณว่าแย่แล้วใช่ไหม คุณมาตีกอล์ฟชีวิตแย่กว่า
<laughs>
ได้ไหม ถึงไหมคะ
เลยด้วย
ก็เพื่อนๆคะอยากจะบอกว่า อีไม้กระเทยเนี่ย มันอยู่ระยะที่ประมาณของดาดานะร้อยห้าสิบนี่ พี เอ็ก จี อันนี้ ไม้เบอร์อะไรวะ โอ้ยี่สิบเอ็ดเออแต่ว่าคือเหมือนช่วงของดาดาค่ะถ้าร้อยสามสิบร้อยห้าสิบอะไม่มีอะไรตีนะมันก็เลยต้องแบบเลือกระหว่างกูสั้นกับกูเลยไปเลยแล้วแบบนี้มีน้ำเออเลยไปเถอะ เพื่อเป็นการประหยัดลูกเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดเราต้องแบบขึ้นอย่างนี้ค่ะขึ้นไปข้างหลังใช่ไหมเราก็จะชอบลืมไงเราชอบเหมือนแบบ
อือฮึ
ขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ลงเลยมันก็ทำให้ไม้ไม้เหมือนแบบ ไม่เสถียรนะตอนลงมาเนี่ยต้องขออนุญาตไปซ้อมเรื่องนี้อย่างนี้นี่ไม่ได้หรอก อย่างที่เคยเกริ่นนะคะแหมพูดจะดีเลย DADA พาโอเวอร์เนี่ยเป็นนักกอล์ฟสองแรงที่ ไม่มีอะไรหรอกเอาจริงๆแล้วอะ
ก็แรงไป
เอามีมีคือมีการแนะนำว่าอุปสรรคที่คุณมีอ่ะคุณแก้ยังไงอย่าคาดหวังการตี perfect จากเราไม่มีอันนี้ค่ะนู่นเนี่ย ลูกอยู่นู่นอ่ะ ที่เมื่อกี้ตีมาใช่ป่ะเพราะว่า เอ่อตัวไม้กระเทยเนี่ยค่ะเราดาดาใช้ ร้อยห้าสิบมันเลยไปนู่นเลยป่ะแต่ว่าโชคดีที่ว่าเหมือนวันนี้หญ้ามันมัน speed กรีนมันน่าจะต่ำมันก็เลยปึ๊กไปตรงนู้นใช่ป่ะมาดูจากตรงนี้เนี่ยนะต้องแบบจึ้ง เราก็จะเห็นเนินทางขวาเนินทางซ้ายใช่ป่ะแล้วนู่นเราลงไปตรงโน้นอีกนะ
อืม
เราก็จะเริ่มทำการเดินนับก้าว <laughs> เดินนับก้าวก่อนว่าเท่าไหร่ เมื่อเดินนับก้าวใช่ไหมเราก็จะรู้ว่า ขึ้นแล้วก็ลงนี่ใช่ไหมเมื่อกี้ยี่สิบเก้าแต่เราใช้ยี่สิบเก้าไม่ได้นะเพราะว่าแต่ก็อาจจะได้เพราะว่านี่มัน speed กรีนมันไม่ไม่ไม่เร็วใช่ไหมนี่มัน
เก้าจุดห้า
speed คือจริงๆเรา เก้าจุดห้า เลยแต่ถ้า เก้าจุดห้า จะไม่เร็วมาก ก็เลยคิดว่าอันเนี้ย มันน่าจะมี ให้ให้ตรงไปก่อนได้ไหม
<laughs>
ขวา
ไปตรงด่างอ่อนๆนั้นนะคะ
ทางขวาใช่ป่ะ
ใช่ขวาเยอะอยู่
ที่บอกว่ามีขวาเพราะว่าตรงที่ ป่องยืนอ่ะ มันเทลงงี้ไงเราต้องพัดไปทางขวาแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่มีพี่แคดดี้บอกใช่ป่ะเราอาจจะให้ตรงก่อนแล้วเราก็ไปเก็บตรงข้างหน้าเพราะเราดูไม่ออกเขาบอกว่ามีขวาประมาณ ประมาณก็วงกีบอะนะ
จะเยอะกว่า
เยอะกว่านั้นอีกเอาวงกีบก็พอไปแล้วไปแรง เราก็ตั้ง ตั้งเสร็จเราก็เออ เออ ถูกแล้ว เราก็มาเลงก่อน ขออนุญาตโทษนะคะ ฝากมาให้พี่แคดดี้ เอาล่ะ เราจะทำได้ในกี่พัต ตอบว่ากี่พัต
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ทำได้หรือเปล่า <laughs> บอกว่าเราจะทำกี่พัต
จะทำได้ไหม ตึ๊ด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 
แรกว่า เราจะทำให้ได้ภายในสองพัตนะคะ สองพัตเลยเหรอวะ
อืม
น้อยไปปะวะ นี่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 ดูซะก่อน
เฮ้ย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 ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น ลงน้ำลงน้ำไหม
<laughs> คืออย่างน้อยเนี่ย ใกล้สักหน่อยก็ไม่ได้นะ ขอวงกิ๊กก็ไม่ได้ มีกันบ้านนะคะ อันนี้ แล้วระยะเนี้ยเป็นระยะที่แม่งแบบ โคตรยากอะ
อืมระยะระยะเฉียดปากหลุม
ระยะขาสั่นเขาเรียกอย่างนี้ระยะขาสั่นมันจะหนึ่งพันธงใช่ไหม จริงๆมันก็เหมือน เหมือนมีซ้ายอะ
อืม
ปากใน งงไหมซ้ายปากใน ปากหลุมเนี่ยเขาเวลาเคลียร์กับแคดดี้นะ ก็เอาดีๆว่าปากในปากนอก
<laughs>
เหมือนมีซ้ายด้วย
ใช่มันมีซ้ายแต่ว่า มองเองว่าน่าจะเป็นซ้ายปากในนะคะ คิดเองเอง
ธรรมดาได้
ใช่ธรรมดาละตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว เฮ้ยเขามีจริงนะคะสองพัด เก่งจัง
<laughs>
เห็นไหมเราต้องได้อย่างนี้
เฮ้ยเก็บขานี่ว่า
ได้พานะคะ ซึ่งอย่างที่บอกอะถ้าเราไม่ขี้เกียจนะเดินขึ้นสักนิดนึงรู้ว่าเฮ้ยขึ้นประมาณนี้ แต่พอเหยียบหญ้ามันจะรู้ว่าหญ้านิ่มหรือไม่นิ่มจะรู้ว่าเอ้ยเราต้องพัดประมาณไหน พอข้ามหนอกมันไปหนอกปะวะ ข้ามโหนกมันไปเนอะข้ามเนินมันไปก็อ๋อมันดูเหมือนไม่เยอะมองจากตาเปล่าดูเยอะใช่ป่ะแต่ว่าพอกลับมาแล้วเอ้ยไม่เยอะมากอะไรเงี้ยก็
เนินเนินเนิน
พยายามฝึกนี่เจ้าหญิงการพัตเตอร์ บอกเลยว่ากล้าเคลม ทำสองพัตตลอด นอกจากง่อยจริงๆ นอกจากวันนั้นสถานการณ์เปราะบาง <laughs> วันนี้จะเหนื่อยหน่อยนึงอย่างนี้นะคะ ไปต่อไปเราไปอันนี้ต่อ บางทีก็โมโหเหมือนกันนะ มันเป็นอะไรคะเนี่ยจะเลี้ยวหลบทำไม
กงสั่นเลยกู เดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 ขอดูขอดู
พูดมา มึงคะ อันนี้ครั้งที่สามแล้วนะคะ ที่มึงไปทำอย่างนี้ เลี้ยวแบบนี่นี่เพื่อนๆมาให้ดูนี่นี่เขาเคยมีคนบอกว่าถ้าเกิด หลุมอันนี้มันมันเป็นหญ้าหญ้านี้ใช่ไหมแปลว่าหลุมมันตกทางนี้บ่อย
อืมอืม อ๋อ
แล้วอย่างหญ้ามาทางนี้ใช่ป่ะแปลว่าเหมือนมันจะต้องเหมือนไปทางเนี้ยเห็นมีรอยเนี่ยแสดงว่ามันจะต้องเหมือนแบบ อ้อมมาข้างหลังงงปะวะอธิบายเป็นภาษาคนไม่ถูกแต่ว่า
พอเข้าใจพอเข้าใจพอเข้าใจ
เออคือถ้าเกิดดูตามหญ้าเนี่ยหญ้ามันเทไปทางนู้นใช่ป่ะ
อืม
มันก็จะเหมือนโอกาสที่เราอยู่ฝั่งนี้มันต้องย้อนหญ้านิดนึงนะถ้าเกิดมาทางนี้ก็ลงทางนี้ก็ง่ายแต่ส่วนใหญ่ถ้ามาอย่างเงี้ยมันจะมันก็ต้องแบบเหมือนชาร์จอะกับ
อืมฮึอืมฮึ อ๋อ
อ้อมมาอย่างเงี้ยนี่แสดงว่าตรงนี้มันเป็นหลุมที่ต่ำกว่ามันก็จะลงเยอะกว่า
อ๋อ
เห็นไหมฉันมีการศึกษานะเว้ย <laughs> ถึงกูจะตีไม่ดี แต่กูแก้ปัญหาเก่ง
สองดูซิลงไหมตรงเนี้ย
ลงดิ มึงถ้าไม่ลงเนี่ยนะ ต้องไปเล่นอาชีพอื่นแล้ว เฮ้ยแต่ก็ไม่แน่นะเว้ยมีเหมือนกันนะเว้ย
ก็นั่นน่ะสิ
มันเหมือนแบบอยู่เงี้ย
ก็นั่นน่ะสิ
แล้วก็แบบเหมือนไม่ตั้งใจแล้วก็แบบ
เลยเรียบร้อย
เอ้นะ มันจะมีอย่างนี้นี่นี่ให้ดูนี่ ระยะระยะ
นี
ไงเจ้าหญิงการพัต่เตอร์ ต้องขอบคุณพัตเตอร์ฮิปโปอันนี้นะคะ ที่ได้มรดกมา
พัตเตอร์ฮิปโป
แล้วแม่งโคตรดีเลยไม่ได้ซื้อ
อืม <laughs>
ไม้ที่ดีคือไม้ที่ได้ฟรี ไม้ที่ไม่ดีคือไม้ที่เราซื้อแล้วเราตีไม่ดี
บอกว่าไงนะ บอกว่าถ้าดอก
โปบอกว่าถ้าเกิดถ้าเกิดจะเดาะเหมือนอย่างคนเห็นใช่ไหมเราต้องเริ่มจากการเอาลูกให้ได้ให้วางลูกให้ได้ก่อน
เลี้ยงเลี้ยงลูกบนหน้าไม้ให้ได้ก่อน
เอออย่างนี้ก่อน ดูสั่นสั่นอย่างนี้ให้ได้ก่อนเลี้ยงไว้แล้วก็แบบ เนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันยากมันยากมันยาก มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เนี่ยเนี่ย นี่แค่สองทีนี่ก็เก่งแล้วนะ
เฮ้ย
เอาล่ะ
challenge ครับ
challenge
ดอกลูกกอล์ฟห้าทีมีโอกาสสามครั้ง ครั้งที่หนึ่งไป
เฮ้ยเดี๋ยวดิห้าทีเลยเหรอ <laughs> ยากนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอเค
หนึ่งสอง <laughs> โอเค เอาโอกาสที่สอง
อันที่สอง เดี๋ยวก่อนนะต้องนับก่อน เดี๋ยว ตั้งยังไม่ได้เลยอ่ะ อืม
หนึ่งสอง <laughs> ครั้งสุดท้าย
เฮ้ยไม่โดนอ่ะ มึงคิดว่ากูทำได้เหรอ
เอาลองดู <laughs> ใครจะไปรู้
ขนาด
นี่คือ challenge เดาะลูกกอล์ฟห้าที
โอเค
หนึ่งสองสามสี่เฮ้ยอุ้ย ทีเดียว
โอเคเราจะไปฝึกนะคะ โกรธหรือยากทีเดียวเองอ่ะ เพื่อนๆค่ะเป็นไงบ้างคะกับถุงมือหมีน้อยไม่ใช่
หาสามก่อนตรงนี้
กับซันเตอร์พาตรีกับไม้ พี เอ็กซ์ จี ที่ได้มาเหมือนกัน ก็ฝีมืออาจจะไม่ค่อยดีเพราะว่าต้องยอมรับว่าดาไม่ซ้อมเลยเป็นนักกอล์ฟขี้เกียจขี้เกียจนะเพื่อนๆคือเราไปถึงเราจับปงปังเลยก็อยากจะให้เพื่อนๆก่อนที่จะตีอะค่ะวอร์มก่อนเนาะแล้วก็ คือระยะไม้เนี่ยเราตีไปสักพักก็จะเริ่มรู้แล้วของเดอะพาตรีเนี่ย ก็เป็นพาสามที่เพื่อนๆเห็นคือตอนนี้สนามสมบูรณ์มาก เพราะว่ามันหญ้านิ่มแล้วก็ตัว ตัวฟินตัว rough อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ทำให้ชีวิตลำบากอะนอกจากเราเนี่ยทำให้ชีวิตลำบากเองอย่างที่เห็นนะก็เจ้าหญิงการพัตเตอร์อย่างเราก็จะมีอย่างเงี้ยก้องแก๊งก้องแก๊งไปเรื่อยนะคะ เอ่อก็คงคิดคิดว่านะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆการพัตเนี่ย <laughs> คงช่วยเพื่อนๆได้ว่าเอ้ยมันต้องทำอะไรบ้างถ้าเพื่อนๆอย่างดาดาไดไม่เก่งเลย งั้นเนี่ยเราก็จะไปเล่นลูกสองลูกสามแล้วไปเล่นแหมถ้าเกิดเราก็ไปหากินเอาบนกรีนนะ <laughs> เอาดีๆ <laughs> เราก็ใช้วิธีนี้แทนนะคะ ก็ด้านหลังนี้ก็จะมีน้องๆมาสนามเนี้ย เอ่อเวลาที่โอเคที่สุดเลยคือประมาณสักสี่โมงเพราะสนามปิดห้าโมงใช้เวลาออกรอบประมาณชั่วโมงหนึ่งไม่อาจจะนิดหน่อยนะถ้าเกิดเดินไปคุยไปนะคะ ก็คิดว่าน่าจะ โอเคกับเพื่อนๆเนาะก็ที่นี่มีสนามไดรฟ์ด้วยนะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศสนามไดรฟ์เนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าเป็นใช้ลูก โฟร์ วี วัน ซึ่งพอตีซ้อมแล้วเนี่ยเจ็บแขน <laughs> ลูกหนัก เราก็เลยเออไม่ค่อยได้ซ้อมที่นี่ค่ะ ก็อย่าลืมไปดูกันนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะ DADA พาโอเวอร์นะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปสนามไหนไปเจอกันข้างหน้านะจ๊ะ ดาดาพาโอเวอร์ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย